ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมก็ยืนอยู่กับคุณปิติวัฒน์ประธานันท์นะครับเป็น GM ของสนามหรือขออนุญาตเรียกว่าพี่โอ๊คนะครับสวัสดีครับพี่โอ๊คครับ
ยินดีครับสวัสดีครับโฟ
โอ้โหยินดีมากเลยท่านผู้ชมดูด้านหลังดิวิวสวยมากๆเลยทราบว่าวันนี้นะครับเราจะมารีวิวสนามประมาณ3หลุมที่เป็น signature ของสนามแห่งนี้
ใช่ครับ
วันนี้พี่บอกว่าเลือกหลุมนี้เพราะอะไรครับ
หลุมนี้เป็นหลุมหนึ่งครับเป็นหลุมหนึ่งพาสี่ระยะ390หลา
ครับ ก็เกือบ400นะ
ก็เกือบ400 ซึ่งจริงๆสนามนี้เป็นสนาม
ครับ
มาตรฐาน18หลุมพา 70ซึ่งไม่ยาวมาก
ครับ ครับ
เพียงแค่หลุมแรกนะครับเราก็ต้องออกแรงกันเหนื่อยเลยทีเดียวครับทำไมอ่ะ drive ช็อตแรกเหมือนขัดใจ พอมองตามไปมันออก OB
เรียบร้อยกับต้นเลย
ก็นั่นแหละครับมัวแต่ถ่ายรูปนะครับหลุมแรกนะครับแน่นอนคลับเฮาส์สวยขนาดนี้ก็ต้องถ่ายรูปกันก่อนหลุมนี้ก็อยากจะแนะนำท่านนักกอล์ฟนะครับที่มาเล่นนะครับ ช็อตแรกนะครับ drive ไปทางขวาปลอดภัยไม่ออก OB เหมือนผมนะครับ
เรียบร้อยกับต้นเลย ตอนนี้เรามายืนอยู่ที่หลุมแรกที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้ครับท่านรองหลุมนี้เป็นหลุมอะไรครับผม
ครับหลุมนี้ชื่อหลุมสามนอตนะครับ
3 นอต
นะฮะแล้วก็ทั่วไปเราจะเรียกว่าหลุมประภาคาร
มันต้องมีที่มาใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยการสร้างเนี่ยมีมาประภาคารกับกรีนมันมีมาตั้งนานแล้วหรือเปล่าครับ
ครับ ไม่ใช่ครับหลุมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นหลุมใหม่ที่เราทำขึ้นแต่ว่าสร้างขึ้นมาเนี่ยก็ได้เกือบสัก
ครับ ครับ
เกือบ20 ปีแล้วล่ะ
ครับ
นะครับที่เรียกว่าภาคารเพราะว่า
อ๋อ ครับ
เรามีประภาคารอยู่
ครับ
คือเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าเนี่ยเป็นสนามกอล์ฟของทหารเรือ
ครับ
นะครับอะไรที่เป็นสัญลักษณ์ของทางเรือบ้าง
ครับ
คนที่อยู่ทะเลก็คือประภาคารครับ
ครับ โอ้จริงด้วยฮะ
ฮะ
นี่ก็เลยเป็นสาเหตุนะครับที่ท่านรองเลือกหลุมนี้มาเป็นหลุมเปิดให้เราก่อนเลย
ครับ
นะครับ
หลังจากที่ผมได้เล่นหลุมพา3หลุมนี้แล้วนะครับต้องบอกเลยว่าหลุมนี้จริงๆแล้วเรียกได้ว่าค่อนข้างบีบมากเลยทีเดียวครับหลุมนี้นะครับถ้าให้แนะนำนะครับตีให้ on ก็เพียงพอแล้วนะครับอาจจะได้พาไปก็ happy แล้วแต่ที่สำคัญนะครับทิศทางลมครับหลุมนี้ต้องเช็คทิศทางลมให้ดีนะครับเพราะลมเนี่ยนะครับจะมีการเปลี่ยนทิศทางอยู่ตลอดเวลาเลยส่วนท่านใดนะครับที่ตีพลาดตกน้ำไม่เป็นไรครับหลุมนี้นะครับมีไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งคือประภาคารนั่นเองครับเราไปเน้นถ่ายรูปกันเลยดีกว่าเพราะจุดนี้นะครับเป็นจุดไฮไลท์ของสนามเลยทีเดียวครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับหลุมแรกนะครับในคอร์สบีที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะครับก็คือหลุม 13 พา 5 ระยะ 539 หลา เป็นพา 5 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมาดู layout กันหลุมนี้นะครับเหมือนเราจะยืนอยู่สูงใช่ไหมฮะพอเขาปั้นกรีนให้ยกขึ้นมาช็อต2ช็อตแรกตีไปเนี่ยด้านซ้ายนะครับจะมีทรายนะถ้าจะมองเห็นจะมีทรายและซ้ายกว่านั้น ก็คือเป็นป่านะครับซึ่งเขาตีเข้า
เราจะรีวิวกันในวันนี้นะครับก็คือหลุม 13 นั่นเองครับสำหรับหลุมนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นหลุมที่สวยมากๆสองข้างทางเป็นป่าต้นไม้และด้านหน้านะครับนักกอล์ฟจะเห็นแล้วครับมีหมอกและภูเขานะครับซึ่งสวยงามมากๆการเล่นหลุมนี้นะครับไม่ง่ายนักแต่ถ้าการวางแผนเล่นให้ดีนะครับก็ควรจะเบียดไปทางขวาก่อนนะครับในช็อตแรก ต่อมานะครับช็อต2นะครับควรจะวางตัวแถวกลางแฟร์เวย์หรือเบียดไปทางซ้ายนิดนึงนะครับเพราะช็อต3นะครับจะได้ไม่ต้องตีข้ามน้ำซึ่งหลุมนี้นะครับการตีข้ามน้ำน่าจะเป็นอุปสรรคที่สำคัญและน่ากลัวที่สุดของหลุมนี้ครับ
ก็จะเป็นหลุมหนึ่งครับพาสี่นะครับ
หลุมนี้เลยนะฮะ
ใช่ครับ
ครับ
หลุมแรกก็ข้ามน้ำเลยครับ <laughs> ครับแล้วก็จะเป็นตีขึ้นเขานะครับ
เคลียร์จิตตั้งแต่ต้นนะฮะ ครับ
ก็จะค่อนข้าง ยากตรงช็อตสอง
ช็อตสองขึ้นกรีน
เพราะว่าจะต้องเผื่อเหล็ก
เพราะกรีนมันยกด้วยใช่ไหมฮะครับก็เรียกว่าเป็นสนามที่ถ้ามองด้านหลังจะเห็นเลยว่าสวยมากนะครับ
ใช่ครับ
แนะนำเลยครับว่าหลุมหนึ่งก็ถามว่าทำไมครับหลุมนี้เขาบอกว่าหลุมนี้ตีเข้าไปถ้าด้านหลังจะเห็นว่าเป็นภูเขาใหญ่มากเลยนะครับแล้วก็เป็นคลับเฮาส์ตรงนั้นด้วยที่ไฮไลท์ก็คือเวลาตีเข้าไปลูกระหว่างลูกลอยอากาศเนี่ยจะอยู่ในเหมือนตีเข้าภูเขาเลยสวยงามมากๆแล้วจะบอกตรงนี้นะครับมันเหมือนเป็นลมพัดเย็นสบายมากเลยนะฮะและช่วงนี้ที่บอกนะฮะอากาศเขาใหญ่ตอนนี้น่าจะมา10ปลายๆหรือ20ต้นๆเท่านั้นเองครับเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นหลุมนี้ครับหลุมนี้ตรงๆไม่มีอะไรนะครับแล้วก็มีทรายดักตรงข้างกรีนนิดหน่อยครับไปเริ่มกันเลยครับ